But if I lay down and I play
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สปป.ลาวครับ
the monster out of my head, under
สำหรับคลิปนี้เรารวมที่เที่ยวสปป.ลาวมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ โดยเริ่มต้นกันที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาวนะครับ
If I lay down and I play dead and I
จากนั้นเราจะพาทุกคนไปนอนแพริมน้ำสัมผัสกับบรรยากาศและธรรมชาติที่สวยงามของเมืองเฟืองกันนะครับ
Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you,
พาชมวัดสินชัยเป็นวัดชื่อดังอยู่ที่เมืองเฟืองนะครับ ซึ่งวัดนี้สายมูไม่ควรพลาดครับ
confusing. Was it me? Is it me? Am I
และปิดท้ายด้วยเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่ได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินแห่งเมืองลาวที่วังเวียงครับ
the solutions? I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I was
กับการเดินทางของพวกเราจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้กับคลิป สามวัน สองคืนรวมที่เที่ยวสปป.ลาว ที่พวกเราสุดประทับใจ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวสปป.ลาวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องนำรถมาฝากก่อนนะครับ เราใช้บริการของการตนาทัวร์นะครับ วันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวประเทศลาวนะครับ ผมก็สามารถนำรถมาฝากได้ที่นี่นะครับ ที่จอดรถกว้างเลยนะ รถตู้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราเริ่มเดินทางครับผม มุ่งหน้าเข้าสู่สปป.ลาวครับ ตอนนี้กำลังยื่นพาสปอร์ตนะครับผม ที่ด่านผ่านแดนนะครับ เราได้ข้ามมาอยู่ที่สปป.ลาวแล้วนะครับ บรรยากาศที่สปป.ลาวเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสมาชิกกันสักครู่นะครับผม ตอนนี้กำลังทำใบผ่านแดนอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะครับ ร้านเฝอนะครับ บรรยากาศนะครับ ร้านเฝอนะครับ ที่เวียงจันทร์ สำหรับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวพระธาตุหลวงกันก่อนนะครับ ที่เวียงจันทร์นะครับ บรรยากาศครับ ทางเข้าของพระธาตุหลวงนะครับ ก็จะมีร้านขายของฝากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในของพระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลองเดินชมรอบๆพระธาตุดูนะครับ ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศทางเดินโดยรอบพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินเล่นซื้อของฝากกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ประตูชัยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลองเข้าไปด้านในของประตูชัยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นสำนักงานของนายกรัฐมนตรีนะครับของประเทศลาวนะครับอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ จะอยู่ใกล้ๆประตูชัยเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ นี่เลยครับ ร้านนี้ครับ บรรยากาศร้านนะครับหมาล่าคาเฟ่ครับที่เวียงจันทร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวประเทศลาวนะครับที่เวียงจันทร์นะครับร้านนี้เลยครับแนะนำเลยครับหมาล่าคาเฟ่นะครับ อาหารอร่อยครับบรรยากาศดีด้วยครับกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเมืองเฟืองกันต่อนะครับ แวะซื้อเสบียงนะครับก่อนเข้าที่พักนะครับ เรือของที่พักเรานะครับ บรรยากาศที่พักเรานะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่พักกันนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ครับเป็นที่พักเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่เมืองเฟืองนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ เข้าที่พักนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ครับมีห่วงยาง ทีมแม่ครัวนะครับวันนี้ แม่ครัวจำเป็นนะครับ ไกด์ของเรานี่เอง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงกลางคืนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศยามค่ำคืนที่เมืองเฟืองครับ สำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ เช้านี้ที่เมืองเฟืองนะครับ ในยามเช้าของเมืองเฟืองนะครับ ก็จะมีทั้งพระสงฆ์และเณรนะครับมารับบิณฑบาตหน้าที่พักของพวกเราเลยนะครับ ร่วมทำบุญใส่บาตรยามเช้าที่เมืองเฟืองไปด้วยกันนะครับ เช้าๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เหมาเรือนะครับก็จะมีเรือใหญ่กับเรือเล็กนะครับ พาพวกเรามาลองดู วิวทิวทัศน์ของเมืองเฟืองนะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of
สำหรับสายมูนะครับต้องไม่พลาดเลยที่นี่ครับที่นี่คือวัดสินชัยนะครับ บรรยากาศทางเข้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันครับ บรรยากาศนะครับภายในวัดสินชัยนะครับ ด้านในของวัดร่มรื่นมากนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้แวะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆจุดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่วัดสินชัยก็ได้ครับเดี๋ยวลองชมกันดูนะครับ เสร็จสิ้นการทำบุญนะครับเราจะไปที่ไหนกันต่อตามพวกเรามาครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่วังเวียงแล้วนะครับที่ทุกคนได้เห็นก็คือสะพานน้ำเงินนะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ถ้ำนางฟ้านะครับก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับพวก zipline ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังนะครับเกี่ยวกับการเล่น zipline นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นจุดให้เช่าห่วงยางนะครับนั่งห่วงยางนะครับลอดไปตามถ้ำนะครับก็จะมีเชือกให้เราดึงไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังจะพาทุกคนไปชมถ้ำนางฟ้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับทางเข้าถ้ำนะครับ พาทุกคนเดินเข้ามาชม
ระวังนะคะบางบางจุดมันจะเป็นถนน
ถ้ำนางฟ้านะครับ เราจะถ่ายให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับ
อุณหภูมิจะแตกต่างจากข้างนอก
อืม ภายในบรรยากาศของถ้ำนางฟ้านะครับ เย็นเลยครับผมบรรยากาศ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะครับ นี่ก็จะมาถึงทางออกแล้วนะครับทางออกถ้ำนะครับอันนี้ทางค่อนข้างแคบนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะลงเรือคายักกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพายเรือคายักกันนะครับ เราจะล่องเรือนะครับผมคายักประมาณห้ากิโลเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับจากการพายเรือมา ห้ากิโลนะครับ เราเสร็จภารกิจพายเรือคายักแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับตามพวกเรามาเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บาลกูสองนะครับ สังเกตที่น้ำนะครับน้ำจะเป็นสีเขียวออกฟ้านะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสั่งอาหารมานั่งรับประทานกันได้นะครับ
โอ้ เทียบตุ่ม เอาไหน
เข้าที่พักกันนะครับคืนนี้เราพักกันที่ วังเวียงนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าถนนคนเดินนะครับ ของวังเวียงเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลองเข้าไปชมด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับบรรยากาศถนนคนเดินที่วังเวียง จะมีพวกเสื้อผ้านะครับมีกระเป๋าผ้าพันคอ หลากหลายรูปแบบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเสื้อผ้านะครับผม เยอะมากครับ ร้านโรตีนะครับที่วังเวียงครับ โซนของกินนะครับ บรรยากาศถนนคนเดินของวังเวียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือซากุระบาร์นะครับ เป็นผับเป็นบาร์ที่ขึ้นชื่อที่สุดนะในวังเวียงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับเช้านี้ที่สปป.ลาวครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ก็ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูรกูหนึ่งนะครับ ทีมงานเรานะครับ ตอนนี้ยังอยู่กันที่วังเวียงนะครับ ตอนนี้น้ำออกสีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวลองชมกันไปเรื่อยๆนะครับ มีปลาด้วยนะครับ นี่ครับ ปลาเยอะมากครับ เต็มสระเลยครับ สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันซีนนะครับ ที่วังเวียงเนาะนี่ครับบรรยากาศทีมงานเราครับ สุดๆครับ บุรกูลหนึ่งนะครับ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับ ที่นี่คือถ้ำปู่คำนะครับ นี่ครับ ทางเดินเข้าไปทางถ้ำปู่คำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางเดินนะครับ ที่จะขึ้นไปสู่ถ้ำปู่คำนะครับ ก็จะมีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับผมเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ เนื่องจากตอนที่เรามาเป็นเวลาช่วงเช้ามากเลยนะครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนถ้ำปู่คำเลยนะครับ นี่ครับ ทางเดินที่จะขึ้นไปที่ถ้ำปู่คำนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถ่ายเฉพาะทางเดินขึ้นให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนใดสนใจก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้ครับ ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูของฝากเป็นของพื้นเมืองนะครับ ของประเทศลาวเนาะลองมาดูสาวๆทำอะไรกันอยู่ครับ
ที่เฮืองเพิ่งได้บ่น้ำอ้อยเย็นๆบ
มันกัดแต่ต้นบัก่พร้าวบ่กัดคนดอก เอาบ่เอาบ่
เราจะเดินทางเข้าเวียงจันทร์นะครับ โดยใช้ทางด่วนนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เวียงจันทร์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านข้ามแดนนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ